ผมขอถามช่วงหน้าลิ้นจี่ต้องตามไฟลิ้นจี่คำว่าตามไฟนี่คือ
ใช่ สมัยก่อนสมัยก่อนสมัย
ศัพท์สมัยก่อน
ถ้า
ก่อน
อ่า
สมมุติว่าคำว่าตามไฟเนี่ย
อ่า
ก็เหมือนสมัยก่อนเขาจะต้องจุดคบเพลิงตั้งเอาไว้ที่หน้าบ้าน
อ่าอ่า
ข้าวอะไรพวกเนี้ยเออ
เพื่อหลอก
อ๋อ
แล้วก็
พวกสรรพสัตว์ทั้งหลายเนาะ
แล้วเขาก็จะห่อลิ้นจี่เขาก็ต้องห่อที่บ้านก็จะขาย
ครับหอลิ้นจี่
สายไฟสมัยก่อนสายไฟหลอดไฟสตาร์เตอร์
อ่าฮะ
อะไรพวกเนี้ยถ้า
อุปกรณ์ไฟฟ้า
ทุกอย่าง
เอออุปกรณ์ไฟฟ้า
จะขายดี
ขายดีขายดีจนแบบไม่
อือฮะ
เพราะเมื่อก่อนเนี่ยลิ้นจี่มันเพราะ
เช้าเช้าได้กินข้าวบ่ายอ่ะ
โอ้โห
ว่าสมัยก่อนลิ้นจี่มันบูมมากเลยเนาะ
ใช่แล้วมันออกดอกไงแล้วก็เนี่ยพวกพี่เขา
อืม
แล้วโอ้โหมันเยอะจริง
ก็จะเช้าเช้ากินบ่ายสมัยก่อนแบบโอ้โหคนเยอะขายดี
แล้วแล้วตอนนี้คือเลิกล้มไปหมดแล้ว
เดี๋ยวนี้เขาก็บางคนเขาก็ตัดทิ้ง
อ๋อครับ
แล้วเขาก็ไม่ได้ห่อเดี๋ยวนี้ไม่ห่อแล้วก็ไม่ตามไฟก็ไม่ตาม
อ่าฮะ
ไม่ติดไฟไม่
ๆปล่อย
ใช้มาใช้ยาแทนเหรอถึงเลิกการไม่ติดไฟติดไฟนี่คือช่วยเรื่องไล่ค้างคาว
มัน ไม่ค่อยติดไง
อ๋
ลิ้นจี่มัน
คือ
อ
ไม่ค่อยติดไง
มันไม่หนาวลิ้นจี่ก็ไม่ติด
อ่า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 
เออ
เห็นป่ะเราว่าลิ้นจี่ที่เนี่ยจะไม่ได้มีทุกปี
ก็ไม่จำ อ่าเข้าใจครับคือถ้าไม่หนาวคือสมัยก่อนมันสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์เนาะพอถึงหน้าเทศกาลมันเรารู้เลยว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะขายของดีละเพราะว่า
อากาศ เออ
มันอยู่ที่อากาศไงถ้าอาก
ต้องใช้
ใช่
าศหนาวติดต่อกันกี่อาทิตย์นะคะมันถึงจะติดนะคะถึงจะไม่ร่วงแล้วอะ
มัน มันจะมีแบบต้องเย็นแล้วก็สะบัดร้อน
ฮะ
เออจริงๆนะ
ต้องใช่
มีสะบัดร้อนอีก
เย็น
จริงแก
สะบัดร้อนคืออะไรอีกอะ
เย็น ก็คือเย็นแล้วก็
แก
อ่า
มีแบบ
ฉันงงมาก
ร้อนขึ้นมาหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยถึงจะ
เรียกว่าสะบัดร้อน
เออต้องมีแบบ
แล้วก็ต้องกลับมาเย็นไหมหรือว่าเข้าที่แล้ว
ได้แบบเออก็มีเออนั่นแหละสะบัดไปสะบัด
กลับมาเย็นอีก โอ้โห
ต้องสะบัด
มานั่นแหละ
อ๋อ
ฉันยังงงเลยฉันมาอยู่ที่เนี่ยแล้วสามีพูดอย่างเงี้ยฉันก็งงมากเลย
เออ
<laughs> ไม่เข้าใจ
ว่า มันจะหนาวติดต่อไปเลยไม่ได้มันต้องมีแบบ
คำพูด
เออ
เบรกบ้างหรืออะไรบ้างเพื่อไม่ให้ดอกร่วงถ้าดอกร่วงลูกก็ไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยฉันก็งงมากเลยฉัน
อ๋อ อืม
ถ้าฝน
บอกว่า
นี้ไม่เหมือนสมัยก่อน
ถ้าฝน
ครับ
ถ้าฝนตกหรือว่าหมอกลงอ่ะมันจะร่วง
สมัยก่อน ถ้าลิ้นจี่ออกดอก
เออ
รับรองไม่มีร่วง
อ่าฮะ
ลิ้นจี่ออกดอกชาวสวนมาเลยสั่งพับถุง
ฮะ
จะ
พับถุง
พับถุงอะไร
พับถุงห่อ
ถุง
ห่อ
เอาไว้ห่อ
สมัยก่อนจะเป็นขายถุงปูน
อ่า
ถุงปูนถุงปูนก็ขายดีสมัยก่อน
เพื่อเอาไปห่อลิ้นจี่
ใช่ถุงปูนแล้วก็ตอก
สั่งพับถุง
ครับ
แล้ว
ตอก
ยาก็ไม่มีใครฉีด
อ่า
ธรรมชาติ
สมัยก่อนยา
อ่า
เดี๋ยวนี้
ไม่ได้ขายยาไม่ได้ใช้
สมัยนี้เขาฉีดอะไรกันคะฮอร์โมนเห
ฉีดยาไปเร่งมัน
อ่า
รอ
ฉีด
ไม่
เพราะว่า
ฮอร์โมน
ได้เรื่อง
เห็นเขาต้อง
ฉีดฆ่า
เลย
ไปฉีดกันน่ะ
แมลง ฮอร์โมนแล้วก็ฆ่าแมลง
อ๋อ คือช่วงหลังนี้ใช้สารเคมีจะเยอะทุกอย่าง
ส่วนมากสารเคมีเดี๋ยวนี้มันจะเป็นชุกส้มมากกว่าเพราะว่า
อ๋
แต่ที่
ลิ้นจี่มัน
อ
สวนพี่ไม่ได้
น้อย
ครับ
ฉีดเลย
ลิ้นจี่เขา
อืม
เพราะว่าจี๊ดเขา
ไม่หวังมาหลายปีแล้ว
เออ
กลัว
แน่
ลิ้นจี่ไม่ไหวนะ
แน่
อืม
ของขวัญนะ
แน่ แน่ไอ้ใส่แว่นทำไมอะ
ไอ้โตหนูมาเที่ยวอีกนะ
และเดิมเป็นค่อมลำเจียกหรือมีพันธุ์อื่นอีกครับดั้งเดิมที่
นะ
มีมันมีค่อมที่เป็นปลูกเยอะค่อมมีพันธุ์ค่อมพันธุ์จีนพันธุ์ไทย
เนี้ย ที่ ที่เป็นขึ้นชื่อ
ชื่อคอมนี่แหละ
พันธุ์ค่อมนี่แหละค่อม
มันมีหลาย
อ๋อ
ลำเจียง
พันธุ์พันธุ์ไทยธรรมดาไทยใหญ่
อ่าฮะ ไทยใหญ่
อ่า
เยอะเยอะ
ไทยลูกใหญ่
เยอะ
จีน
นะ
อ๋อไทยลูก
มาก
พันธุ์ไทย
ใหญ่อ๋อโอเค
เออลูกใหญ่
เยอะมาก
อ่า
กะโหลก
ไม่ใช่เขมรนะไทย
กะโหลก
ปี
อ่า
ใหญ่
ไอ้ยย
<laughs>
กะโหลกแล้วก็มี
อายายาย
เขียวหวาน
มาอยู่ที่เนี่ยงงมากเลยเขาบอ
อืม
มีจีนแดง
กว่า
โอ้
แต่ปีที่แล้วปีเนี้ยการได้กินจีน ได้กิน
เออ
ปี
กะโหลก
ที่แล้วได้หน่อยได้กินหน่อย
เออ แล้วแล้วก็อะไรนะอะไรนะอีกอันหนึ่งที่มันแพงๆ
นะ
สำเภาแก้ว
เออสำเภาแก้ว
โอ้ไม่เคยได้ยินเลยอันนี้
สำเภาแก้วลูกจะใหญ่
อุ้ย
เดี๋ยว
สำเภาแก้วนะ
สวย
สมัยก่อนลูก 10 กว่าบาทนะ
ที่นี่มีอยู่ต้นหนึ่งนะ ขาย
ขายเป็นลูกเลยเหรอ
ลูกสมัยก่อน
ขายลูกเท่าไหร่
นับลูกเนี่ย
10
ปีนี้ปีนั้นที่เขามีน้อยฉันขายลูกละ7
เออ
บาท
แป๊บนึงสมัยก่อนนี่คือสมัยกี่ปีที่แล้วคือแบบราคาก๋วยเตี๋ยวชามเท่าไหร่ไอ้ที่ว่าลูกละ10 บาทเนี่ย
มาไอ้ลูกละ10
เดี๋ยวนี้
บาทนั่นคือพันสำเภา
สำเภาแก้วอ่ะ
สำเภาแก้ว
แก้วอ่ะ
เนี่ยอยากจะรู้ว่าทำไมมันถึงแพงขนาดนั้น
ลูกมันใหญ่
เพราะว่ามันปลูกน้อยออกยาก
ออกยาก
ออกยาก
แต่ว่ามัน
สำเภาแก้วบ้านเราอะ
แล้วมันอร่อย
กลิ่นมันหอม
เป็นพันธุ์พื้นเมืองที่นี่ไหมหรือว่ามันเอามาจากที่ไหนที่นี่เลย
มันหอม ที่นี่
เม็ดมัน
โอ้ไม่
มันอยู่ที่นี่
ใหญ่
เคยมีใครพูดถึงเลย
หลายปีก่อน
เพราะมันไม่ค่อยมีไง
ผมไปซื้อเยาวราชไม่ใช่สำเภาแก้วนะไอ้
อ่าฮะ อ่า
ไอ้ของจีนอะ
ของ
อ่าฮะ
ลูกแค่นี้
เชียงใหม่
อ่าฮะ
ถามว่าโลเท่าไหร่
หงหวยจักรพรรดิอะไรอย่างนี้
อ่า
เพราะว่าโลละ
ใช่ไหม
เออแถวแถวบ้าน
200 ลูก
อ่า
เราไม่มีเป็นของทาง
ใหญ่
อ่า
เหนือหมด
ลูกเล็กโลละ180บอ
อืม
อ่าฮะ
กว่าเอาลูกใหญ่มาโลหนึ่งโลได้กี่ลูกรู้ไหม
อ่าฮะ
11 ลูก
เอาไหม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 
โอ้
นี่หน้าบ้านมีปลาไหม
เออ
มีปลาตะเพียนมีปลา
อ๋อ
ตะเพียนมารอเลย
ตะเพียนหางแดงเนี่ย
อ่า
แล้วก็ปลาเสือเนี่ย
มารอเลยบ้านเขาให้บ่อย
ไอ้
ปลาเสือมันขนาดนี้
ไอ้
นี่คอยเปลี่ยนไอ้นี่มันตลอดหรือเปล่าคะ
ไม่ไม่ ไม่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เนี่ยมันมีดอกด้วยนะอันเนี้ยมันมีดอกแล้วนะเนี่ย
อืม
ที่บ้านมีเป็น
อ้าว เอ้ยปลาน้ำมันไม่ใส
ที่บ้านมีเป็น
ที่บ้านสมัยก่อนเนี่ย
สิบสิบต้นแต่ว่าไม่ได้ดูแลอะไรมันเลยปล่อย
เห็นไหมเห็นปลาไหม
ที่บ้านสมัยก่อนเนี่ยสมัยก่อนขายใบ
เห็นปลาไหม